สวัสดีค่ะทุกคนก็มาเจอกันนะคะเหมือนเดิม ช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาแล้วนะคะกับ Moon Star Tarot 911 Channel นี้นะคะ สวัสดีวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 20 กันยายน 2567 สุขสันต์วันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันที่ 20 กันยายนของทุกปีนะคะ ขอให้มีความสุขนะ มีความสุขกายสุขใจ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้อย่างที่หวังนะคะ แต่ขอให้สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังเป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมสมควร ถูกที่ถูกเวลาไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนและไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็พอนะคะ คลิปของเราส่วนใหญ่เป็นแบบ Random นะคะ แล้วก็เป็นแบบ timeless นะ เราไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใคร ไม่ได้เจาะจงวันเดือนปีเกิด แล้วก็ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องมาดูแค่วันนี้วันเดียวนะคะ อย่างที่บอกเป็นแบบ timeless คือคุณจะเข้ามาดูวันไหนปีไหนเดือนไหนเวลาไหนก็ได้นะคะ โอเค วันนี้คลิปของเรามีหัวข้อว่า คนที่คุณมีใจเขาคิดกับคุณยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราจะมาดูคุณก่อนว่าคุณเกิดธาตุราศีอะไรนะ ถ้าราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ เข้าไปฟังเรื่องราวกันนะ เข้าไปรับพลังงานดีๆนะคะ แต่ถ้าข้อความไหนที่ฟังแล้วมันไม่ถูกใจ มันไม่ตรงกับเรื่องของคุณ ก็ปล่อยผ่านนะคะ ไม่ต้องเก็บไปซีเรียสเนาะ เพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นพลังงานรวม มันอาจจะไปตรงกับคนอื่นก็ได้เนาะ ขอดูธาตุราศีนะคะ ลักษณะนิสัยของคุณนะ ต้องมีคนในใจนะคะ ต้องมีคนที่แอบชอบอยู่นะ คุณเป็น The High Priestess ค่ะ The Fool แล้วก็ Seven of Cups คุณอาจจะเกิดวันจันทร์ แล้วก็คนเกิดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งมีความรู้คนหนึ่งเลยนะ แต่เป็นคนที่ไม่ชอบโอ้อวด แล้วราศีพิจิกกับ High Priestess เนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าสังคมไม่เป็น คุณเป็นคนที่เข้าสังคมเป็นนะ มีคนที่อยากพูดอยากคุย มีคนมารุมล้อมอะ่ะ แต่คุณอะจะชอบแยกตัวเองออกมา คือไม่ชอบความวุ่นวาย เป็นประมาณนั้น ไม่ชอบความวุ่นวาย ไม่ชอบปาร์ตี้ ไม่ชอบการแข่งขัน ไม่ชอบการเปรียบเทียบ คุณจะมีมุมของคุณเอง แล้วอย่างที่บอกว่าเป็นคนที่มีความรู้ แต่ไม่ชอบโอ้อวดความรู้ของตัวเอง เพราะฉะนั้นน่ะ คนอื่นที่เขาเห็นที่เขาได้มาพูดมาคุย เขาจะรู้ว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนเก่งคนหนึ่งนะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์คนหนึ่งนะ แต่ว่าคุณจะไม่ชอบที่จะไปโชว์พาวให้ใครได้เห็นน่ะว่านั้นน่ะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ชอบอิสระ ไม่ชอบให้ใครมา ยุ่งวุ่นวาย ไม่ชอบให้ใครมาบงการชีวิต คุณมี way ของคุณเองอะค่อนข้างจะ มีมุมส่วนตัวของตัวเอง แล้วก็ ค่อนข้างจะตีสนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆอะค่ะ ฉันอยากทำอย่างเงี้ย ฉันมี way ของฉันอย่างเงี้ย ฉันก็จะทำของฉันอย่างนี้แหละ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนดื้อแบบขวางโลกขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าไม่ชอบให้ใครมา บงการว่าเธอจะต้องทำอย่างนั้น เธอจะต้องทำอย่างนี้ คุณจะไม่ค่อยชอบ จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยมีใครชอบหรอกเนาะ ใครที่จะมาบงการชีวิตกัน แต่ว่าคุณเป็นคนที่มีความคิดดี มีความคิดสร้างสรรค์ ชอบหาความรู้ใหม่ๆ ชอบหาประสบการณ์ในชีวิตนะคะ แล้วก็ชอบอะไรที่มันแปลกใหม่ด้วย ถึงแม้จะมีมุมเป็นของตัวเอง การมีมุมเป็นของตัวเองไม่ใช่ว่าจะจับเจ่าอยู่ที่เดิมแล้วไม่พัฒนาตัวเองนะ คุณเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเอง ชอบพัฒนาความรู้ ชอบศึกษาหาความรู้ ชอบหาประสบการณ์ในชีวิต ประมาณนั้นนะคะ เนี่ยมีคนมารุมล้อมนะ แล้วก็เป็นคนที่ เลือกเยอะเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้ แต่เป็นคนที่เลือกต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด เท่านั้นประมาณนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะนิสัยตัวตนของคุณเนาะ ทีนี้ไปดูเขานะคะ คนที่อยู่ในใจนะ พลังงานของคุณกับเขาสลับกันได้ ไปดูซิเขาเกิดราศีอะไร ไม่รู้ราศีเกิดก็ดูนิสัยเนาะ เขาอาจจะเกิดธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ Chariot ราศีกรกฎค่ะ แล้วก็ ราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ กรกฎมาแรงนะธาตุน้ำนะคะ Queen of Cup เขาเป็นคนใจดีมากๆคนหนึ่งเลย เป็นคนที่ดูอบอุ่น ชอบช่วยเหลือคนอื่น ใจดีมีเมตตานะคะ ใครมาคุยด้วยแล้วก็รู้สึก ดีอ่ะ เพราะเขาเป็นคนที่ ช่างพูดช่างเจรจา แต่ไม่ใช่ว่าพูดจาเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยนะคะ เป็นคนที่คุยด้วยแล้วเราได้รับพลังงานดีๆอ่ะ Queen of Cup เนี่ยนะคะ คุยด้วยแล้วอบอุ่น แต่เขานะเป็นคนที่ คุณนะเป็นคน พูดถึงคุณนะ คุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง เขาเองก็มีโลกส่วนตัวสูงเหมือนกัน เป็นคนที่ ไม่ใช่เป็นไบโพล่าแต่ดูนิ่งๆนะ ดูชัดเป็นคนที่ชัดเจน เป็นคนที่พูดตรง เป็นคนที่ไม่ได้พูดอ้อมค้อมนะ เป็นคนที่พูดตรง แต่รู้จักการพูดเนี่ยเพราะสองใบเนี้ยคือมา balance กัน ถ้าเป็นเฉพาะใบเนี้ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างพูดตรงชัดเจนมากๆ บางคนอาจจะขวานผ่าซาก แต่พอมี Queen of Cup ขึ้นมาเนี่ย คือเขาจะรู้จักใช้คำพูด เวลาพูดจะไม่ทำให้คนที่ได้รับฟังอ่ะเสียความรู้สึก จะพยายามถนอมน้ำใจประมาณแบบนั้นน่ะ แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่ชัดเจนในความรู้สึกมากๆเลยนะคะ ทำอะไรคือต้องเป๊ะ ไม่ได้เป็นคนดุนะ King of Swords ของสำรับอื่นน่ะจะดูดุนั่นนี่นู่น แต่อันเนี้ยคือเขายิ้มแย้ม เขาเป็นคนตรงแค่นั้นเอง แต่ว่าเป็นคนใจดี เป็นคนที่ยิ้มแย้มนะคะ แล้วก็มีความมุมานะอุตสาหะ อาจจะเป็นคนที่ได้เดินทางบ่อย ชอบเดินทาง ไม่ได้เป็นคนที่มุทะลุนะคะ แต่ว่าเรียกว่าเป็นคนที่ไม่กลัว เป็นคนที่กล้า เป็นคนที่ชอบ ไม่เชิงว่าชอบอะไรเสี่ยงๆ แต่เป็นคนที่กล้า เดินทางไปไหนก็ได้ ไปคนเดียวก็ได้ มีแค่น้องหมาน้องแมว อยู่ด้วยแค่นั้น โอเค ไม่จำเป็นต้องมีใครมาแบบมาเกาะกลุ่มกันเยอะๆ เป็นคนอย่างที่บอกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะโลกส่วนตัวสูงเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะนิสัยตัวตนของเขาเนาะ ทีนี้ไปดูเรื่องราวของคุณกับเขาก่อน เรื่องราวของคุณกับเขา โอ้ Two of Cups High Priestess ตัวคุณ The Magician มีความรักและปรารถนาดีให้กันนะ เรื่องราวของคุณกับเขาก็โอเคนะคะเนี่ย รู้สึกดีต่อกัน ถามว่าเขารู้สึกกับคุณยังไง เนี่ยไพ่ขึ้นมาใบแรกเลย รู้สึกดีต่อกัน เนี่ยตัวเขาก็ขึ้นมา ตัวเขาขึ้นมา2ใบ ตัวคุณขึ้นมา1ใบนะคะ เรื่องราวของคุณกับเขาเป็นไปได้ไหมว่า ครอบครัวรู้จักกันน่ะ ก็มีความเป็นไปได้ แล้วก็หรือไม่งั้นนะคะ ครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้เหมือนได้ให้ความช่วยเหลืออีกครอบครัวหนึ่งอ่ะ แล้วก็คือครอบครัวก็รู้จักกันนั่นแหละ ประมาณนั้นนะคะ แล้วคุณกับเขาก็มีความรู้สึกดีให้กัน มีความรู้สึกดีต่อกัน แล้วก็เหมือนให้ความช่วยเหลือกันมาตลอด support กันมาตลอด ถ้าใบเนี้ยคือใบของเขาขึ้นมานะ กับ Ten of Coin เนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีมากๆนะคะ ครอบครัวฐานะดีมากๆคนหนึ่งเลยก็ได้นะคะ ครอบครัวมีธุรกิจ ส่วนตัวเป็นธุรกิจครอบครัวแบบนั้นก็ได้ แล้วตัวของเขาเองอ่ะก็ทำงานเยอะทำงานแยะเนาะได้เดินทางบ่อยนั่นนี่นู่นนะคะ แต่เขารู้สึกดีกับคุณมากๆเลยณตอนนี้นะ ตัวคุณเองก็รู้สึกดีกับเขานะคะ ก็คุณแอบชอบเขาอะเนาะแต่ก็อยากรู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเนาะแต่ไพ่ขึ้นมาใบแรกเนี่ยเป็น Two of Cups ก็แสดงว่าใจตรงกันนะคะ คุณรู้สึกยังไงเขาก็รู้สึกอย่างนั้นแหละเนี่ย แต่นะ ตัวคุณอะเข้าถึงยาก บางครั้งบางทีอะ เขาก็ ไม่รู้ใจคุณไม่เข้าใจคุณเหมือนกัน โลกส่วนตัวสูงจริงๆแล้วโลกส่วนตัวสูงทั้งสองคู่ทั้งสองคนแหละทั้งคู่แหละนะคะ แต่ว่าการแสดงออกของคุณน่ะมันอาจจะทำให้เขาแบบ เอ๊ะยังไงนะอย่างเงี้ย เขาอะ ชอบคุณนะ แต่การที่คุณไปแอบชอบเขาอะ เขาอาจจะไม่แน่ใจว่าคุณชอบเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย The World มันมีความ แตกต่างกันระหว่างคุณกับเขานะคะ มีความแตกต่างกันหลายอย่างนะ อาจจะเรื่องของอายุศาสนาภาษาวัฒนธรรม ความห่างไกลกันก็ได้ King of Cup เขารู้สึกยังไงกับคุณเหรอ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆ ปรารถนาดีกับคุณมากๆ อยากดูแล เรียกว่าอยากดูแลนะคะ แต่อาจจะดูนิ่งๆเนาะ เขาไม่ได้เป็นคนที่แบบว่ามาในแนว ที่แบบเจ้าชู้ปากหวาน แต่เขาอาจจะเป็นอย่างที่บอกว่าเขาเป็นคนที่ดูนิ่งๆ เป็นคนที่ค่อนข้างจะชัดเจน แต่ คำพูดคำจาไม่ได้แบบเป็นคนที่ขวานเขาเรียกว่าอะไรนะ ขวานผ่าซาก เขาจะเป็นคนนิ่ง เขาไม่ค่อยจะแสดงออกอะไรแบบที่มันโรแมนติกมากสักเท่าไหร่ เหมือนกันกับคุณ คุณก็ไม่ได้เป็นคนที่ดูโรแมนติกอะไรขนาดนั้น เหมือนต่างคนต่างแบบ เขาก็แอบชอบคุณ คุณก็แอบชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย เป็นประมาณนั้นอะ เขาก็ดูคุณเหมือนกันนะว่าเอ๊ะคุณรู้สึกยังไงกับเขานะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่คุณรู้สึกกับเขาแบบเนี้ย คุณก็รู้สึกว่าคุณชอบเขานะ แต่คุณก็ไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ แบบนั้นเลย เพราะต่างคนต่างนิ่งต่างคนก็แบบ ไม่ได้แสดงออกแบบ เหมือนคนมาจีบกันน่ะ มันไม่ใช่แบบนั้นน่ะเนี่ยความรู้สึกอะชัดเจนมากๆนะคะ ดูเหมือนว่ามีใครบางคนนะคะ ไม่คุณก็เขาเนี่ย คือ ไม่ใช่ว่ามีใครเข้ามาเยอะแยะหลายคนแล้วคุณตัดสินใจไม่ได้ขนาดนั้นนะ เพียงแต่ว่า อาจจะมีคนที่ชอบคุณหลายคน แต่ว่าคุณก็ไม่ได้มีใจอะไรให้ใครหรอก แล้วการหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเกรงใจคนอื่น บางครั้งบางทีการที่จะพูดตัด ใครออกไปก็กลัวเขาจะเสียใจอะไรเงี้ยที่เราอ่านตัวตนของเขาไปเมื่อกี้ ก็อาจจะมีคน อาจจะเป็นเขาก็ได้ที่มีคนรุมล้อมเข้าหา แต่จริงๆอันเนี้ยคือเป็นตัวคุณเนาะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ อย่างที่เราบอกว่ามันสลับกันได้นะ อย่างงนะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่มีคนเข้าหาหลายคน แล้วคุณก็ ไม่ได้โอเคกับสิ่งนั้นน่ะ คุณก็อยากจะแบบ move on ออกมาจากจุดนั้น เหมือนกัน แต่คิดว่าจะทำยังไงดี ก็ไม่อยากที่จะไป พูดให้ใครเสียน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นน่ะ มีคนที่อยู่ในใจของคุณแค่คนเดียวเท่านั้นน่ะตอนเนี้ย ก็คือเขา คนอื่นก็เหมือนกับว่า ก็เป็นแค่เพื่อนอะไรประมาณแบบนี้เนาะ รักษาสถานะไว้เป็นแบบแค่เพื่อนดีกว่า แบบนั้นน่ะ แล้วคุณความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาอะคือมันมีความรู้สึก แบบเนี้ยมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ แล้วคุณก็คิด อยู่เหมือนกันนะว่าเอ๊ะ จะเก็บความรู้สึกนี้ไปได้นานแค่ไหน เพราะว่า เหมือนกับรู้จักกันมาสักพักแล้วเนาะแล้วก็ดูสถานการณ์ กันมาสักพักแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คงอยากรู้แหละว่าเขารู้สึกยังไงกับเราจริงๆรู้สึกอย่างที่เรารู้สึกกับเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะ อาจจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันกลุ่มเพื่อนนะคะเคยไปแฮงเอาท์ เคยไปปาร์ตี้ เคยได้พูดได้คุยกันแล้วมันก็ทำให้ต่างฝ่ายต่างรู้สึกดีต่อกันนะ มี passion น่ะ มี passion ต่อกันนะคะ แล้วก็ความรู้สึกเนี้ยมันอยากให้เป็นความรู้สึกมันอยากให้เป็นความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงอะ แต่เหมือนห้ามใจตัวเองอยู่หรือเปล่า Seven of Wands เหมือนพยายามห้ามใจตัวเองไหม <laughs> Three of Cups ประมาณแบบ จะอยู่สถานะ ไว้แค่เพื่อนก่อนดีไหมให้สถานะอยู่แค่เพื่อนก่อนดีไหมเพราะว่ามีอะไรบางอย่างที่ ขอปิดก่อน มีอะไรบางอย่างที่ ยังไม่พร้อมไหม ยิ่งตัวคุณอะเป็น The Fool เนาะ คุณอาจจะยังไม่พร้อม ที่จะมีใครแบบจริงจังแบบนั้นไหม เพราะความแตกต่างกันระหว่างคุณกับเขาที่บอกว่ามันอาจจะมีความแตกต่างกันหลายอย่างนะอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วก็คือชอบนะ Three of Coin Death Three of Coin The Empress Nine of Cups The Hermit เรามีความรู้สึกแบบนั้นนะว่าจริงๆอ่ะคุณอ่ะชอบเขา แล้วก็อยากจะให้สถานะมันเป็นอยู่อย่างเงี้ยไปยาวๆไปเรื่อยๆ เหมือนคุณกลัวว่า เอาสลับกันนะอาจจะเป็นความรู้สึกของเขาเหมือนคุณกลัวว่า ถ้า เลื่อนสถานะอะถ้าพูดความในใจความรู้สึกของตัวเองไปแล้วจะสูญเสียความเป็นเพื่อนไหม อยากให้อยู่ในสถานะนี้ไปแบบยาวๆอยากมีความรู้สึกดีๆให้กันแบบนี้ไปเรื่อยๆมีอะไรก็พูดคุยกัน ปรึกษาหารือกันได้อย่างเงี้ยค่ะ อะไรอีกแล้วเขา รู้สึกยังไงอีก Knight of Coin เขารู้สึกคิดถึง ทุกทีที่อยู่คนเดียว เขารู้สึกคิดถึงค่ะแล้วก็ มันมีอะไรที่ ไม่ลงตัวกันเนาะ บางคู่อาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันณตอนนี้นะคะแล้วความสัมพันธ์มันอาจจะแบบ ไม่ใช่ว่า drop ลงหรอกแต่ว่าอาจจะไม่ได้พูดได้คุยกันเหมือนเดิมแบบนั้นก็ได้นะคะ อาจจะเป็นความขัดแย้งอะไร ที่ ไม่เข้าใจกันอะ แต่เขาอยากพูดอยากคุยอยากติดต่อมาหานะถ้าเกิดว่าตอนนี้มีปัญหากันนะมันก็คิดถึงคุณมากเลยเพราะว่าสถานะอะมันยังไม่ได้ให้สถานะกันไงต่างคนต่างแอบชอบกันละมีเรื่องบาดหมางกันขึ้นมาแล้วมันก็เลยแบบ เหมือนกับ ความสัมพันธ์มัน พักไปช่วงหนึ่งอะ แต่จะเรียกว่าคนเลิกกันหรอไม่ใช่มันไม่ได้เป็นการเลิกกันนะคะอาจจะเป็นการแบบ ไม่ได้คุยกันเหมือนเดิมแบบนั้นอะ เนี่ยมีความรู้สึก เสียใจ น้อยใจ เจ็บปวดขึ้นมานะคะ เนี่ยอยากติดต่อสื่อสารอยาก action นะเขาจะ action นะถ้าช่วงนี้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ เพราะเขาว่าคิดถึง แต่คุณน่ะเป็นคนที่เข้าถึงยาก เขาก็ไม่รู้ว่าคุณน่ะคิดอะไรยังไง ไม่รู้ว่าติดต่อกลับมาแล้วคุณจะตอบกลับเขาไหมอย่างเงี้ย อยากให้กลับมา อยากให้คุยกันเหมือนเดิม อยากให้ความสัมพันธ์มันไปต่อ ตัวเขาเองนะอยากให้ความสัมพันธ์มันไปต่อ แต่จะไปต่อในรูปแบบไหนล่ะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์เป็นในรูปแบบไหน แต่เมื่อกี้เราอ่านไปว่าคุณตัวคุณนะคะ อาจจะยังไม่พร้อม เขาอยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นอะไรที่มั่นคง อยากคบค่ะ อยากคบค่ะเนี่ยแต่ตัวคุณออกมาละเดอะฟูอะ แต่เขาดูแล้วว่าคุณเหมือนคุณจะยังไม่พร้อม ก็เลยยอม เดินจากไป ด้วยความอาลัยอาวรณ์แบบนั้นเลย แล้วก็แอบส่องแอบมองอยู่นะ แอบส่องแอบมองแอบหึงแอบหวง กลัวว่าคุณอาจจะไปคุยกับคนอื่น เพราะอย่างที่บอกว่าคุณอาจจะมีใครที่เข้ามาหลายคนด้วยก็ได้ เนี่ย มันมีอะไรที่แบบ ที่ไม่เข้าใจกันอยู่ณตอนเนี้ย เขาก็รอคุณอยู่นะ ก็ยังมีคุณอยู่ในใจนะ ถึงแม้ว่า คุณจะยังไม่พร้อมณตอนนี้ก็ตาม ยังไม่พร้อมให้สถานะ หรือยังไม่พร้อมจะ คุยในรูปแบบของคนรักก็ตาม ถึงคุณจะอยากจะให้อยู่ในสถานะเพื่อนแบบนี้ก็ตาม เขาก็จะให้เวลาคุณให้พื้นที่คุณเนาะ เขาก็จะไม่มาก้าวก่ายคุณนะ จะไม่มาตามจี้ตามจิกคุณนะ แต่ตอนนี้ถ้าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันอะ เขาอยากพูดอยากคุยอยากติดต่อมาหามากๆ แต่อย่างที่บอกว่าเขาก็เป็นคนที่มีอีโก้เยอะนะ เนี่ยตัวเขาขึ้นมาละ ตัวเขาก็เป็นคนที่มีอีโก้เยอะเหมือนกัน เนี่ยสร้างกำแพงตัวเองขึ้นมา ต่างคนต่างสร้างกำแพงหรือเปล่านะคะ Page of Cups The Wheel of Fortune เขาอาจจะคิดว่าเดี๋ยวให้เวลาสักพัก ให้เวลาคุณสักพัก ให้เวลาตัวเขาเองด้วย เดี๋ยวถ้ามันถึงเวลาที่เหมาะเจาะเหมาะสมสมควรแล้ว เดี๋ยวก็จะติดต่อกลับมา แต่ณตอนนี้คืออาจจะมีความรู้สึกแบบ ด้วยความที่มีอีโก้ด้วย แล้วก็อาจจะคิดว่า ให้เวลาคุณไปสักพักนึงแล้วละกัน ประมาณเนี้ย ไม่อยากที่จะมาเซ้าซี้อะไรคุณ เพราะจริงๆเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่เซ้าซี้ใคร เนี่ยอยากให้มันมีวันเวลาดีๆนะคะ ตอนนี้คือหันหลังให้กันอยู่ เนี่ยต่างคนต่างแบบ เอ๊ะ จะส่งดีไหม พิมพ์ message ทิ้งไว้แล้วล่ะ เอ๊ะ จะส่งดีไหมนะ พิมพ์ไว้ละ แต่ยังไม่ส่ง ทั้งคุณและเขาแหละ แล้วว่านะ Justice Devil มันรู้สึกผูกพันกันน่ะ ก็อยากปรับตัวเข้าหากันนะ ก็อยากจะใจอ่อนอยู่นะ อะไรเงี้ย แต่อีโก้มันค้ำคออยู่ อี <laughs> โก้มันค้ำคออยู่เนี่ย เหมือนเอาตัวเองติดอยู่ในกรงอะไม่ยอมออกมาจาก comfort zone ของตัวเองอะไม่ยอมทลายกำแพงของตัวเองออกมา ขอสรุป5ใบ ขอสรุป5ใบนะคะ Five of Cups ผิดหวังเสียใจอยู่นะตอนนี้นะ แต่ก็ยังไม่ยอมหมดหวังหรอกนะ ถ้าอยู่ไกลกันนะเขาก็วางแผนจะมาหาคุณนะ อยากให้เป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบมีความสุขอะ อยากมาเติมเต็มให้กัน อยากกลับมาพูดมาคุยนะคะ อยากให้ปัญหาที่มันมีอยู่เนี่ยมันจบลง อะไรที่ไม่เข้าใจกันเนี่ย มาพูดมาคุย มา discuss กัน นะ ถ้าช่วงนี้นะ Page of Wands จะ action อยู่นะคะ เขาจะ action นะ อย่าเป็นคนที่จับมือกันไปนะ สรุปแล้วนะคะ คนที่คุณแอบชอบเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับคุณนะ ใจตรงกัน เขาก็แอบชอบคุณเหมือนกัน แต่ต่างฝ่ายต่างไม่พูดไม่บอกความรู้สึกนะคะ แต่ว่าฝั่งคุณน่ะอาจจะยังไม่พร้อม ก็มันมีความรู้สึกชอบแหละ อยู่ด้วยแล้วมีความรู้สึกแบบ อบอุ่น คุยด้วยแล้วอบอุ่น แต่ มันมีความแตกต่างกันหลายอย่าง เลยทำให้คุณรู้สึกว่า ยังไม่พร้อมที่จะให้สถานะหรือเปิดเผยความรู้สึก ให้เขาได้รับรู้ว่ารู้สึกอะไรยังไง แบบเนี้ย ตัวเขาเองก็ไม่กล้า นะคะ โอเคมาดู Oracle นะ มาดู Angel Angel บอกว่า Romantic feeling Soulmate เป็นคู่กันนะจ๊ะ This is your soulmate นะ แล้วอันนี้เขาบอกว่ามันคุ้มค่านะที่จะแบบเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองออกไปนะ เนี่ยต่างคนต่างปิดบังความรู้สึกของตัวเอง ต่างคนต่างเก็บความรู้สึกของตัวเอง ไม่ได้บอกความรู้สึกให้กันและกันได้รับรู้นะคะ เขาอะน่าจะเป็นคนที่มาจากอดีตชาตินะรู้สึกผูกพันกันนะคะ เนี่ย คนที่มาจากอดีตชาติ หรือคนที่คุณรู้จักคุ้นเคยดีอยู่แล้วเนี่ย เขาจะกลับมา ก็เป็นไปได้นะ ถ้าคุณบอกว่าไม่เคยรู้จักเขาค่ะ ไม่ใช่คนเก่าค่ะนะ ก็เป็นไปได้ว่าเขาอะน่าจะเป็นคนที่เป็นเพื่อนคู่กัน แต่มาจากชาติภพไหนเราก็ไม่รู้เนาะ เลือกทางที่ดีนี่ไง ที่เราบอกว่าคุณอะชอบเลือกในสิ่ง ต้องเลือกในสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง ดวงอาทิตย์ ฟื้นฟู หลุดพ้น คุณกับเขาอะเหมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงให้กันเนาะนะคะ เราคิดว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันจะมีความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาเนาะมาช่วยกันฟื้นฟูให้กันและกัน เป็นทางเลือกที่ดีของกันและกันนะคะ มาช่วยให้แบบหลุดพ้นจากอะไรบางอย่างอะมาช่วยดึงกันขึ้นอะไม่ใช่ว่าช่วยกันให้จมลงไม่ใช่นะ เราคิดว่าคู่ของคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่ที่จะมาช่วยส่งเสริมกันและกัน มาฉุดกันขึ้นนะคะ ให้มีแต่ความเจริญในชีวิตเป็นแบบนั้นนะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าช่วงเนี้ยคุณกับเขาอะยังไม่ได้พูดยังไม่ได้คุยยังไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไรของตัวเองออกมาต่างคนต่าง ยังไม่แน่ใจต่างคนต่างก็กลัวนั่นนี่นู่นกลัวจะเสียความเป็นเพื่อนไปแบบนั้นน่ะ แต่อย่างที่บอกว่ามันเหมือนแอนเจลบอกอะมันคุ้มค่านะกับการที่เราจะแสดงออกความรู้สึกของเราไปนะแบบนั้นน่ะก็ลองดูนะคะ ให้ไพ่เป็นแนวทางเนาะถ้าอ่านไม่ถูกใจก็ปล่อยผ่านนะคะ ไม่ต้องเก็บไปซีเรียสนะคะ ก็ขอให้คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีที่เข้ามาช่วยส่งเสริม support ชีวิตของคุณให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ Moon Star Tarot 911 ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้นะที่ Moonstar 911 นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ